สวัสดีครับ จะขอสาธิตการใช้เครื่องพ่นหมอกควันกำจัดยุงและแมลงนะครับ เริ่มจากการจุดแก๊สนะครับ หมุนตรงนี้นะครับ หมุนลงนะครับ แล้วกดจุดนะครับ จากนั้นก็ปั๊มลมลงขวดนะครับ สัก ห้าหกครั้งนะครับ ครับ พอควันร้อนๆก็ กดฉีด น้ำยาตรงนี้นะครับ กดฉีดออกไปนะครับ กดอย่างนี้ครับ มันก็จะออกไปอย่างนี้นะครับ นี่ครับ นี่ลองให้ดูในสวนนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ ควันที่จะกำจัดยุงได้คือสีขาวๆอย่างนี้นะครับ ยุงถึงจะตายได้นะครับ ใช้งานค่อนข้างง่ายนะครับ ถ้ากดค้างไว้เนี่ย ถ้ากดปุ่มค้างไว้เนี่ย ควันจะออกแรงมากนะครับ อย่างนี้นะครับ เวลาเราจะใช้แล้วก็ เวลาเราจะหยุดใช้แล้วก็ ปล่อยให้ แก๊สเผาน้ำมันในท่อเนี่ยก็หมดแล้วก็ค่อยเบาแก๊สลงนะครับ ค่อยๆปิดแก๊สลงเบาๆนะครับ ค่อยๆปิดแก๊สนะครับ ครับ แค่นี้เองครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ สวัสดีครับ